ไม่เกินความคาดหมายเมื่อเฮียโทนี่ทักษิณชินวัตรหันมาใช้บริการลูกน้องเก่าคนสายเสื้อแดงตัวแรงอย่างเสี่ยเต้นณัฐวุฒิใสเกื้อรับภารกิจนั่งผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยเดินหน้าแลนสไลด์ตามรถแมพที่เฮียโทนี่วางหมากกลเพื่อเป้าประสงค์สุดท้ายคือการโค่นล้มบัลลังก์ขุนทหารประยุทธ์และคณะรักงอกกว่าแปดปีพร้อมกับเพิ่มความหวังในการกลับมาตูภูมิบ้านเกิดในบั้นปลายชีวิตโดยงานนี้คุณพ่อทักษิณจัดใหญ่จัดเต็มให้ลูกสาวสุดเลิฟแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจัดงานครอบครัวเพื่อไทยต้อนรับเขากลับบ้านโดยอุ๊งอิ๊งกล่าวว่าดิฉันมีความเชื่อมั่นอย่างมากว่าพี่เต้นของพวกเราจะเป็นอีกแรงสำคัญแรงหนึ่งที่จะทำให้บ้านนี้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเพราะพี่เต้นเข้าใจพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างดีและเข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างลึกซึ้งส่วนณัฐวุฒิย้ำบนเวทีว่าเรามีภารกิจร่วมกันสำหรับคนไทยทั้งประเทศคือต้องเอาชนะรัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการชุดนี้การชนะเลือกตั้งเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอในสถานการณ์ภายใต้กติกาอัปยศนี้ดังนั้นในการเลือกตั้งเราต้องมีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งในฝ่ายประชาธิปไตยคว้าชัยชนะให้ได้อย่างเด็ดขาดให้ได้คะแนนเสียงเกินครึ่งหนึ่งของสภาแลนสไลด์ให้เผด็จการไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำหรับโปรไฟล์ของเสี่ยเต้นก็ไม่ธรรมดาหนึ่งในตำนานสู้แล้วรวยหนุ่มใหญ่จากสิชลเมืองคอนเขาเพิ่งฉลองวันเกิดครบ สี่สิบเจ็ด ปีไปเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนนี้เองมีประสบการณ์ทั้งพิธีกร นักพูด นักเคลื่อนไหวทางการเมือง แกนนำนปช อดีตสสพรรคเพื่อไทย อดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ พี ที วี อดีตผู้ดำเนินรายการความจริงวันนี้ และอดีตรองโฆษกพรรคไทยรักไทยโด่งดังขีดสุดตอนเป็นแกนนำเสื้อแดงร่วมกับเสี่ยตู่จตุพรพรหมพันธ์และอีกหลายคนและหลายเหตุการณ์จนถูกวิพากษ์วิจารณ์มาจนถึงปัจจุบันและเมื่อสงครามสีเสื้อสงบลงชั่วคราวเขากลับมารุ่งเรืองสุดขีดสร้างความฮือฮามากมายเมื่อก้าวขึ้นชั้นเป็นถึงระดับเสนาบดีบ้านเมืองเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ไม่ได้มีผลงานอะไรให้น่าจดจำมากนักหลังอำนาจชื่อเสียงเงินทองก็วนมาถึงจุดดับดวงแตกเมื่อเสี่ยเต้นต้องโทษจำคุกสองปีแปดเดือนในคดีชุมนุมก่อความไม่สงบปิดล้อมบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์แต่ติดได้ไม่นานได้ลดโทษตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาจนกระทั่งเข้าสู่หลักเกณฑ์การพักโทษจากนั้นออกมาติดกำไล อี เอ็ม อยู่ในความควบคุมของกรมคุมประพฤติและได้อิสรภาพเมื่อปลายปี สองพันห ห้าร้อยหกสิบสาม และการที่ทักษิณหันมาใช้บริการเสี่ยเต้นอีกครั้งนั้นเพราะทักษิณเองมองขาดว่าลำพังคนในค่ายเพื่อไทยนั้นไม่เพียงพอที่จะดึงกระแสให้ร้อนแรงได้มากพอดังนั้นการใช้เสี่ยเต้นเพื่อหวังดึงมวลชนที่ยังชื่นชอบในลีลาท่วงทำนองการปราศัยที่เผ็ดร้อนและถึงแม้ว่าณัฐวุฒิจะหมดสิทธิ์ห้ามลงสมัครรับเลือกตั้งสสเพราะติดเงื่อนไขเข้าลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญแต่ก็สามารถเรียกแขกกลับมาเป็นขวัญใจแม่ยกได้อีกครั้งต้องจับตาว่าณัฐวุฒิใสยเกื้อเบี้ยมหากาฬในกระดานอำนาจทักษิณจะแผลงฤทธิ์ปลุกมวลชนเทใจให้ค่ายเพื่อไทยเพื่อเป้าหมายสุดท้ายแลนสไลด์สร้างฝันที่เป็นจริงให้กับนายใหญ่คนที่ชื่อทักษิณชินวัตรได้หรือไม่